เมื่อกี้พูดอะไรนะคะ
นมดอย
ไอซ์ อภิษฎาโพสต์คลิปลูกสาววอนชาวเน็ตช่วยเรื่องนี้ ยิ่งโตยิ่งน่ารักหน้าฟ้าประทานสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเลอาลูกสาวสุดที่รักของไอซ์ อภิษฎา เราจะได้เห็นโมเมนต์แม่ลูกอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล และก็จะได้เห็นว่าน้องเลอานั้นน่ารักมากๆ พัฒนาการเนี่ยดีเลิศจนพี่ๆแฟนคลับเนี่ยอึ้ง และก็ชื่นชมในการเลี้ยงดูของครอบครัว ล่าสุดสาวไอซ์ อภิษฎานั้นได้ลงใน TikTok ของตัวเองวอนทุกคนช่วยฟังว่าน้องเลอาพูดว่าอะไร เมื่อเห็นสาวไอซ์นั้นถือขนมถ้วยและขนมกล้วย
หนมถ้วยหรือว่าหนมกล้วย
นมดอย นมดอย
อะไรอ่ะหมาหมูฟังไม่ไม่ชัดหนมถ้วยหรือว่าหนมกล้วย
นมดอย
ซึ่งก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเอ็นดูและก็แห่คอมเมนต์กันเพียบเลยล่ะค่ะ จะสงสารเลอาหรือสงสารแม่ไอซ์ดี โดนน้องเลอาตกแล้วดูกี่ทีก็น่ารัก กล้วยบวกถ้วย รวมกันค่ะแม่ ขนมถ้วยช่วงลูกฝึกพูดนี่คือได้ทักษะการเดาเพิ่มขึ้นมากเลยขอบอก กินสองอย่างเลยลูก น่ารัก น้องสำเนียงฝรั่งหัดพูดไทยเป๊ะบอกได้เลยค่ะว่างานเนี้ยพี่ๆโดนตกเข้าด้อมน้องเลอากันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ ทำไมน่ารักอย่างนี้คะลูก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ